สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำไอศกรีมทอดทานกันนะคะ เป็นแบบวิธีง่ายๆ ไม่ก็ยุ่งยากมาก แล้วส่วนผสมก็ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของไอศกรีมทอดนะคะ แน่นอนต้องมีไอศกรีมค่ะ ก็เลือกรสตามใจชอบนะคะ วันนี้เราใช้เป็น ช็อกโกแลตชิพนะคะ นี่เป็นขนมปังนะคะ ตัดขอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนของข้างหน้านี่เป็นท็อปปิ้งนะคะ ก็คืออันนี้ก็ตามใจชอบอีกเหมือนกัน วันนี้เราจะใช้เป็นงาขาวแล้วก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ อัตราส่วนนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะที่ foodtravel.tv เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาห่อไอศครีมของเราก่อนนะคะ โดยที่เราจะใช้ กระดาษฟอยล์เนี่ยนะคะ เป็นตัวช่วยในการพยุงในการห่อครั้งนี้นะคะ นอกจากที่จะใช้ขนมปังหุ้มแล้วเนี่ย วางเลยค่ะ ขนมปังนะคะ 1แผ่นวางนะคะ แล้วก็ตักไอศครีมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตามที่ คือไม่ต้องใหญ่ล้นมากนะคะ เอาพอลักษณะเป็น ให้ขนมปังมันหุ้มมิดนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ มือช่วยในการกดห่อเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้ายังรู้สึกว่า ไอศครีมน้อยไปเราโปะเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยประกบนะคะ ทับลงไป สังเกตดูว่ามันจะปิดรูกับข้างล่างนะคะ พอเราห่ออย่างนี้แล้วเราก็ใช้มือข้างบนเนี่ยจับให้มันเป็นรูปทรงกลมมานะคะ ตามที่ ข้างล่างก็เป็นตัวมือพยุงคอยพยุง หลังจากนั้นก็ห่อปิดเลยค่ะ ที่ใช้ฟอยล์เพราะมันค่อนข้างจะจับให้เป็นรูปร่างตามที่เราต้องการได้นะคะ จะ กลมเล็กใหญ่แค่ไหนแล้วก็บีบเล็กน้อยนะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่างเงี้ย1ก้อน แล้วเราก็นำอย่างเงี้ยนะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ช่องแข็งสักประมาณ6ชั่วโมงเป็นต้นไปถึงถ้าจะดีก็ทำค้างคืนไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องการให้ ทุกอย่างเนี่ยมันแข็งตัวแล้วมันอยู่ตัวนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอเอาไปแช่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำอีกอันนึงนะคะ ค่ะเราก็ พร้อมที่จะทอดไอศครีมแล้วนะคะ ตอนนี้เราแช่ไว้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงได้นะคะ ทดสอบคือเคาะดูเนี่ยแข็งหรือกดลงไปค่อนข้างที่จะแข็งตัวมากๆเลยนะคะ เราก็มาเปิดใส่เอาหม้อเนี่ยใส่น้ำมันนะคะ ค่อนข้างจะเต็มหม้อ ถ้าหม้อเล็กๆก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะได้อุ้มน้ำมันได้เยอะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ ตั้งไฟกลางถึงไฟแรง ให้น้ำมันร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะแกะทอดกันเลย เราก็จะทอดให้ตัว ไอศครีมเรา เหลืองกรอบนะคะ แล้วเราก็จะเอาขึ้น อุ้ยร่วงลูก <laughs> เดี๋ยวขอโทษ เนี่ยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ลงไปทอดเลยค่ะ นี่นะคะ แป๊บเดียวมันก็จะค่อนข้างที่จะเหลืองทองแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็ซับน้ำมันแล้วก็ รอเสิร์ฟเลย ไอศกรีมทอดเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อย่างที่บอกวันนี้ เราจะราดด้วยน้ำผึ้งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีพวกเมเปิลซีรัปหรือว่าเป็นซอสช็อกโกแลตซอสคาราเมลอะไรนี่ก็ราดตามใจชอบได้เลยนะคะ เราก็ราดลงไปเลยค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีงาอีกสักนิด หรือจะมีพวก ท็อปปิ้ง อย่างอื่นอยากใส่ก็ตามสะดวกเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวเสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมเข้าไปดูวิธีการทำได้อีกทีหนึ่งนะคะที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ